แต่ที่โคราชเมื่อคืนนี้ ผู้บัญชาการภาค 3 สั่งย้ายด่วนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและผู้กำกับโรงพักเมืองนครราชสีมา ฐานตั้งด่านจราจรไม่เป็นไปตามนโยบาย ผู้บัญชาการ พลตำรวจโทพิสันจุลดิลกบอกนะฮะ ย้าย2คนนี้ ขาดจากตำแหน่งด้วยนะฮะ เพราะกำชับให้พื้นที่เน้นตั้งด่านความมั่นคงมากกว่าเรื่องด่านจราจร และทุกครั้งที่ตั้งด่านต้องมีชื่อตำรวจสัญญาบัตรเป็นผู้รับผิดชอบพร้อมติดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้เห็นชัดที่ด่าน เมื่อคืน 10 มีนาคม ผู้บัญชาการลงพื้นที่เอง มาเจอด่านจราจรไม่มีชื่อตำรวจรับผิดชอบไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ย้ายผู้บังคับการจังหวัดย้ายผู้กำกับโรงพักเมืองโคราช
ท่านให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ให้เอาไว้อาจจะถูกกล่าวหาได้ว่าตำรวจในพื้นที่ตั้งด่านตรวจเพื่อหวังรายได้จากค่าปรับจราจรค่ะ
นั่นแหละครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ 8:34 น.เรื่องเล่าเช้านี้ไป